สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาน่าดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของเดือนเมษายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของดวงโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรและแนะนำอะไรสำหรับชาวมังกรกันบ้างในช่วงเดือนเมษา ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่1ดาบ Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups 5เหรียญ ไพ่ Nine of Swords ไพ่ Strength ไพ่3ดาบ แล้วก็เป็นไพ่7ดาบนะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The World นะครับไพ่ negative ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะครับดูเหมือนจะมีตัวแก้ขึ้นมาเยอะเลยนะดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าใครกำลังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่ต้องฟังเลยนะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องหาทางออกหาทางแก้ไขสักนิดนึงเนาะสำหรับใครที่อาจจะยังดูไม่ค่อยมีทางออกสำหรับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรเนาะภาพรวมนะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสดีๆการหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ใจการวิตกความกังวลสิ่งต่างๆอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับในทิศทางที่ดีเพียงแต่บางทีชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องพยายาม เพิ่มศักยภาพในตัวเองของตัวคุณเองให้มากที่สุดเข้มแข็งให้มากนะครับเปลี่ยนแปลงให้เยอะนะแล้วก็พยายามอดทนตั้งใจต่อสู้แล้วคุณจะมีความหวังใหม่รออยู่นะครับและสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในเดือนเมษายนนี้นะครับดาวมาชุมนุมกันอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือนพันธุของชาวมังกรอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการมีปัญหาอุบัติเหตุนะครับหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยต้องระมัดระวัง ถึงแม้นะครับไอ้แค่ต้องระมัดระวังนะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะครับมันมีตัวช่วยอยู่เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้มีดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปเป็นประทุมเกณฑ์เพียงแต่บางทีแล้วมันจะดีขึ้นในช่วงประมาณวันที่17 เมษายน 2566 นี้เป็นต้นไปหลังสงกรานต์จะดีขึ้นในช่วงประมาณก่อนสงกรานต์ไปเนี่ยอาจจะต้องพยายามดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งเนาะแต่มันจะมีข่าวดีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับเชง มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีสติกับการรับมือ การทำทุกอย่างให้มัน เขาเรียกว่าไงครับเหมือนกับทำทุกอย่างให้มันดีด้วยการใช้สติปัญญานะครับการแก้ไขทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกและอยากจะเตือนหรืออยากจะ แนะนำอะไรสำหรับชาวมังกรใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้อาจจะพลาดแล้วเพราะว่าไพ่เนกาทีฟเยอะมากแต่ผมจะบอกวิธีแก้ให้ด้วยนะครับว่าเราไม่ควรทำอะไรนะครับบางทีมันอาจจะแบ่งเบาภาระ อารมณ์ความรู้สึกหรือปัญหาของคุณได้บ้างนะหรืออาจจะช่วยบรรเทาแก้ไขให้คุณนั้นหลุดพ้นจากปัญหาได้ไพ่อิทธิพลใต้สำรับบอกเลยว่าเป็นไพ่ The World The World แปลว่าคุณสามารถหลุดพ้นได้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้วงเล็บถ้าคุณทำตามที่ไพ่บอกนะครับไม่ใช่ว่าดู The World ปุ๊บแบบแก้ไขปัญหาได้โอเครอดแล้วปิดบางทีไม่ใช่นะครับคุณต้องดูด้วยนะสาเหตุของการกระทำของคุณน่ะมันเป็นตัวตัดสินไพ่เนี่ยเขาขึ้นมาเป็นแค่แนวทางนะครับมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ทำตามที่ไพ่บอกมันก็ไม่เกิดนะถ้ามันจะดีแต่ถ้ามันจะเสียคุณทำตามไพ่เนี่ยมันก็จะเสียตามไพ่แต่ถ้ามันดีอ่ะถ้าเกิดคุณทำตามไพ่บอกมันก็จะดีเหมือนกันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะปรับและเปลี่ยนได้มากแค่ไหนนะครับแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นถึงบอกว่าใครฟังเนี่ยนะมีโอกาสที่จะเตรียมรับมือได้และแก้ไขปัญหาได้หรือผ่อนหนักผ่อนเบาได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ทำระมัดระวังนะครับเพราะปัญหาเนี่ยมันเข้ามานะคุณอาจจะมืดแปดด้านเลยนะปัญหาอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันนิดนึงสำหรับชาวมังกรเพราะว่าอะไรครับดาวชุมนุมกันนะอยู่ในเรือนพันธุเนาะมันอาจจะทำให้ตัวคุณนะมีปัญหามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกิดขึ้นมีไพ่ The Tower มีไพ่ Eight of Swords Eight of Swords เนี่ยสังเกตดูว่าถูกปิดหูปิดตาเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่คุณไม่ระมัดระวังเป็นอะไรที่คุณเผลอเลอเป็นอะไรที่คุณแบบเหมือน ไม่ได้คิดไม่ได้คาดฝันเอาไว้แล้วอยู่ๆมันเกิดขึ้นนะครับ The Tower แปลว่าอะไรครับมันเกิดขึ้นแบบเหมือนฟ้าผ่าลงมาเนี่ยเห็นไหมครับแล้วหอคอยมันพังลงเนี่ยไพ่อยากจะเตือนว่าบางทีแล้วอ่ะคุณทำอะไรไว้ในอดีตนะครับหรือคุณขับรถขับลาเนี่ยมีสตินะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันเป็นในช่วงสงกรานต์เนาะเราอาจจะต้องแบบพยายาม จัดการนะครับในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยต้องมีสติในการดำเนินชีวิตในการใช้นะครับในการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยเราขับรถทางไกลหรือบางคนอาจจะกลับบ้านต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลก็ได้เช่นกันเพราะมีไพ่ The World ด้วยเห็นไหมครับมันก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีนะเพราะ The World ว่าการเดินทางไกลเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปแล้วมีอะไรที่มีการเติบโตการพัฒนาหรือการพักผ่อนการหย่อนใจนะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้ด้วยไนท์ถือถ้วยถ้าคุณไปด้วยเจตนาที่ดีถ้าคุณไปด้วยความระมัดระวังนะครับคุณไปด้วย การผ่อนคลายมันก็จะมีแนวทางมีอะไรที่ดีบางคนอาจจะไปต่างประเทศไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็นเปิดเมืองใช่ไหมครับแล้วมันเป็นวันหยุดยาวเราอาจจะแบบอยากจะไปอ่ะนะครับไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปอะไรแบบ เที่ยวต่างประเทศบ้างบางทีเนี่ยเที่ยวในประเทศเบื่อแล้วเพราะว่าในช่วงไวรัสระบาดเนาะเราก็จะอยู่ในแต่ประเทศเราก็เลยแบบโอ้เบื่อแล้วอ่ะไปเที่ยวต่างประเทศบ้างแบบนี้เป็นต้นมันก็เที่ยวได้แหละเนาะมันก็ไปได้แหละนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอะไรครับมันมีไพ่การเงินขึ้นมา การเงินเนี่ยบางทีอาจจะเสียเงินเยอะนิดนึงเพราะว่าการเดินทางช่วงนี้ใช้เงินเยอะมากนะครับสายการบินนี่แบบค่าตั๋วเครื่องบินนี่แพงมากเลยเท่าที่ได้ยินมาเพราะว่ามันปิดมานานเนาะเขาขาดทุนเยอะเขาอาจจะแบบทำกำไรบ้างบางทีมันก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ต้องเสียเงินเสียทองเยอะมากนิดนึง Five of Pentacles ก็พยายามเก็บเงินแล้วกันนะครับหรือพยายาม balance สมดุลเรื่องการเงินหน่อยเพราะบางทีเนี่ยรายจ่ายมันเยอะนะถ้าการไปต่างประเทศแบบนี้ใช่ไหมครับแต่มันก็เป็นอะไรที่ชาร์จพลังงานนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการแบบเติมเต็มตัวเองให้มีความสุขความสมหวังได้หรือบางคนนะครับอาจจะไปกลับไปเยี่ยมญาตินะครับไปต่างจังหวัดก็ได้นะไม่ได้แปลว่าต่างประเทศเท่านั้นบางคนอาจจะมีความรู้สึกดีๆอยากจะไปเที่ยวไป เที่ยวทะเลนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงซีซั่นหน้าร้อนเนาะก็ไปเที่ยวทะเลกันเพราะมันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์แบบนี้เราก็อาจจะอยากไปเล่นน้ำไปเที่ยวทะเลบางคนก็ไปเล่นสาดน้ำเชียงใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เราก็ไปเล่นตามจุดต่างๆหรือถนนข้าวเหนียว ในขอนแก่นอะไรแบบนี้หรือไปถนนข้าวสารอะไรแบบนี้มันก็จะแบบเล่นอะไรแบบสนุกสนานนะครับไพ่ใบนี้คือ Seven of Cups เป็นการสนุกสนานนะครับย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นน่ะเป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ดูดีมากๆเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับเราก็อาจจะแบบมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่แบบผ่อนคลายตรงเนี้ยไปได้นะครับหรือว่าเป็นการเปิดการรับ พลังงานชาร์จพลังงานมีโอกาสไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกแหละว่าต้องมีสติในการที่จะไปเที่ยวด้วยนะครับบางทีเราก็อาจจะไปเจอไปอะไรเนี่ยบางทีสนุกสนานเกินเบอร์นะแล้วอาจจะแบบทำให้คึกคะนองทำอะไรที่มันไม่โอเคเราก็ต้องระมัดระวังเช่นบางทีไปเล่นน้ำเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เห็นจากข่าวเยอะแยะมากมายนะครับเราอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงเนี่ยต้องระมัดระวังสำหรับชาวมังกรนิดนึงเนาะไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้นะครับให้คุณ safe อย่างคุณลงน้ำคุณก็ต้องแบบมีชูชีพใช่ไหมครับมีห่วงยางอะไรแบบนี้ช่วยบ้างมีตัวช่วยบ้างว่ายน้ำไม่เป็นอะอะไรแบบนี้คุณก็อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบนั้นเป็นต้นเนาะอันนี้คือพูดให้ฟังนะครับว่าบางทีเหตุบางทีมันเกิดเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เลือกใครนะครับแบบนี้เป็นต้นนะมันก็อาจจะแบบต้องใช้พิเคราะห์พิจารณานะครับในการที่แบบว่าสนุกสนานก็ต้องแบบมีสติด้วยนะครับการขับรถขับลาทางไกลก็ต้องเตรียมตัวรับมือนิดหนึ่งด้วยนะครับเช็คอุปกรณ์เช็ครถเช็คระยะนิดนึงเนาะถ้าจะขับทางไกลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับไม่ได้แปลว่าไม่ให้ขับหรือว่าขับไม่ได้เนาะแปลว่าทำได้นะแต่อาจจะต้องพยายามมีสติให้มากขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับการทำงานของคุณเนาะก็อาจจะใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงอาจจะต้องแบบมีกลยุทธ์มีการวางแผนการนิดนึงนะ Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords มีการเกิดขึ้นมาเนี่ยมี2กรณี กรณีแรกเนี่ยคุณอาจจะต้องวางแผนการมีการวางกลยุทธ์มีการวางอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบกับการทำงานนะครับปรับรูปแบบการทำงานนิดหนึ่งเนาะมันอาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นแต่บางคนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆนะครับเพราะว่า ดาวไปชุมนุมกันอยู่ในเรือนที่บอกนะครับในช่วงเมษายนเนี่ยดาวจะไปชุมนุมกันอยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนพันธุนะครับแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวข้องกับการเซ็นกู้เซ็นค้ำในเรื่องของการแบบไปเซ็นกู้เซ็นค้ำเรื่องบ้านรถที่ดินนะครับอะไรแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ Seven of Swords หรือมีคนมาชวนนะครับลงทุนแบบนี้ตามจริงอะ ระมัดระวังไม่ควรลงทุนนะเพราะว่าอะไรครับบางทีอะเราไม่รู้ไงเห็นไหม8ดาบแปลว่าเราอาจจะไม่รู้นะแล้วอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้เพราะว่าอะไรครับถ้าเรากลับไปลงทุนอาจจะมีปัญหาได้มีการเงินที่อาจจะดูแบบติดขัดดูมีปัญหาแบบเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้เพราะอะไรขาดสภาพคล่องเรื่องการเงินเพราะบางทีเราอาจจะเอาเงินไปลงทุนแต่เงินนั้นไปลงทุนกับอะไรเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ลงทุนเองการที่คุณลงทุนเองอ่ะยังดีกว่าการที่เราเอาเงินไปลงทุนกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักหรือรู้จักก็แล้วแต่บางทีเขาอาจจะมาหลอกแค่ผลประโยชน์จากตัวเราก็ได้เพราะว่าไพ่เนี่ยเขาขึ้นมา7ดาบ7ดาบมันคือความไม่ชัดเจนคือแปลว่าขโมยอ่ะในตามหน้าไพ่เห็นไหมครับทำลับๆล่อๆเนี่ยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยคือต้องระมัดระวังเพราะบางทีเราอาจจะเครียดและกังวลนะเพราะเราอาจจะสูญเสียการเงินนะครับที่อาจจะเยอะมากเห็นไหมตกระกำลำบากเรื่องการเงินเพราะว่าอะไรเราเอาเงินไปลงทุนกับใครก็ไม่รู้บางทีอาจจะเป็นแชร์ก็ได้บางทีอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันไม่มีผลิตภัณฑ์ไม่มีสินค้าแล้วมันอาจจะทำให้ขาดทุนติดลบได้แบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าจะลงทุนในลักษณะของกองทุนรวมนะครับอะไรแบบนี้ยังทำได้นะหรือเล่นหุ้นแบบนี้ก็ยังพอได้แต่ต้องระมัดระวังความเสี่ยงเพราะว่าเอาแต่ที่คุณ ยอมรับได้แบบเนี้ยนะครับหรือเป็นคริปโตอะไรแบบเนี้ยนะต้องระมัดระวังนะทองคำอะไรแบบเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับชาวมังกรนะครับก็อาจจะยังดูไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ก็พยายามนะ ดูจังหวะดูโอกาสไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะผมก็เตือนตามที่ไพ่ขึ้นมาเราก็ไม่มีญาณนะครับเราก็ตามไพ่แหละไพ่เขาแนะนำแบบนี้ก็ควรทำแบบนี้แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับจาก1ดาบแปลว่าถ้าเราไตร่ตรองดีแล้วตัดสินใจดีแล้วเนี่ยถ้าทำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะโอเคอยู่นะครับผิดพลาดน้อยหรืออาจจะผิดพลาดแต่อาจจะแก้ไขได้แบบนี้เป็นต้น1ดาบมาวงเล็บนะครับถ้าเรามีสตินะถ้าเราทำแบบไม่มีสติอันนี้เอากู้กลับคืนมายากมากเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณมีสติอย่างน้อยคุณก็อาจจะแบบเจ็บเล็กๆน้อยๆก็อาจจะยังแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะมีไพ่ Strength อยู่นะ Strength เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองสามารถพลิกแพลงสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้มี1ดาบเข้ามายังมีโอกาสที่จะยังมี สิ่งดีๆเข้ามาได้ถ้าเราไม่ไป หลงกลไม่ไปตามเขามากเกินไปนะครับเราพยายามทำอะไรด้วยความมั่นใจของตัวเองอย่าไปพึ่งพาคนอื่นอย่าไปเซ็นกู้เซ็นค้ำอย่าไปลงทุนร่วมกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักหรือรู้จักก็ช่างเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ มันมีโอกาสที่มันไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนเห็นไหมครับนี่ไพ่บอกเลยว่าบางทีเราไม่รู้แล้วเราก็ไปลงทุนแล้วเราก็ไปทำแล้วก็ถูกหลอกถูกโกงมาแบบนี้มันอาจจะทำให้เป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องพยายามพลิกสถานการณ์ด้วยความที่เราต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองจัดการบริหารด้วยตัวเองแล้วตัวคุณเองจะยังมีชัยชนะความสำเร็จที่ดีได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะอะไรที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ยจากไพ่3ดาบเนี่ยนะพยายามอย่าคาดหวังจนเกินไปให้อยู่กับปัจจุบันนะครับอย่าไปหลงกลอย่าไปเชื่อคนอื่นเพราะคุณอาจจะผิดหวังจากคนอื่นได้3ดาบเนี่ยคือนะกับไพ่ใบนี้คือ Seven of Swords เนี่ยบอกเลยนะว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้นะครับหรือหวังแค่ผลประโยชน์เท่านั้นนะเพราะคุณเองอาจจะ ไม่รู้ตัวแบบนี้แล้วก็เครียดกังวลนะวิตกต่างๆนานามันอยู่ที่ตัวคุณจะทำหรือไม่ทำถ้าคุณไม่ทำเนี่ยยังไงมันก็ไม่เกิดแต่ถ้าคุณทำเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเกิดได้นะและอาจจะต้องแบบมีปัญหาแล้วก็มีการเงินที่สูญเสียไปแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ยังไงก็ยังสามารถที่จะยังทำให้ทุกอย่างมันกลับมาแนวโน้มทิศทางที่ดีปรับกลยุทธ์ปรับทิศทางนิดนึงแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จการเงินนะครับอาจจะติดติดขัดขัดนะครับเพราะเราอาจจะใช้เงินเปลืองนิดนึงนะไพ่ขึ้นมา5เหรียญไพ่ใบเดียวเลยแปลว่าระมัดระวังการสูญเสียการเงินเยอะนิดนึงในช่วงเดือนเมษายนนะครับเก็บริบ เก็บเล็กผสมน้อยสักนิดนึงนะ บางทีอ่ะมันอาจจะติดติดขัดขัดได้บ้างนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำ money management อาจจะทำให้การเงินของเราอ่ะติดขัดได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็อาจจะต้องระมัดระวังและก็ไปกู้ยืมอะไรแบบเนี้ยก็ควรที่จะต้องพยายามรับความเสี่ยงด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะแบบเหมือนใช้หนี้ไม่ทันก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ พยายามเอาแต่เงินที่ตัวเองใช้นะ แล้วก็ประเมินให้ดีนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ Strength คือเราต้องพยายามบริหารจัดการทุกอย่างให้ดี แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็งเป็น survivor ให้ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ ชัยชนะความสำเร็จยังโอเคอยู่ยังเข้าข้างคุณได้นะครับ ความสุขความหวังก็ยังมีนะ ถ้าเรายังมีสติในการดำเนินชีวิตสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ